H1 Limited คันนี้มันก็เท่ซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบาก ลูกค้าก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ กุ๊กครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมี H1 เข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ H1 2.5 Limited 1 นะครับผม ตัวนี้เป็นปี 2015 นะครับผม ผลิตเฉพาะสีขาวนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยผลิตน้อยแค่ 300 คันนะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม ส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในว่ามันพิเศษยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาดูมาชมภายนอกรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็น H1 2.5 Limited นะครับผม จะผลิตเฉพาะสีขาวนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษผลิตน้อยแค่ 300 คันนะครับผมเนี่ยครับหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยครับ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผม ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังเป็นโฉมปี 13 ถึง 15 อยู่นะครับผม นะ โคมไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับผม ระบบ multi-reflector นะครับผมส่องสว่างไกลในยามค่ำคืนนะครับผม สีขาวสวยๆเลยนะ รุ่นนี้จะผลิตเฉพาะสีขาวนะ มาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม แม็กของเขาก็จะเป็นลายพิเศษนะครับผมผลิตเฉพาะตัว Limited 1 นะครับผมจะเป็นลายนี้นะ สีเป็นสี Hyper Black นะครับผมจะเป็นออกดำๆเงาๆนะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับผมรุ่นธรรมดาจะผลิตแค่แม็กอลลอยขอบ 16 นะ ถ้าเป็นตัว Limited นี่จะเป็นแม็กขอบ 17 นะ ลายนี้นะครับ เป็นลายพิเศษนะฮะ แบบนี้เลย สวยๆ ตัวนี้เป็น rare item นะครับผมเป็นตัวสะสมนะ ใครมีไว้ในครอบครองนี่ก็ถือว่า เป็นรุ่นเฉพาะจริงๆนะฮะ แบบนี้นะครับ สีขาวสวยๆเลยนะ นี่ครับ แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Limited นะฮะ แบบนี้นะ นี่ตัว Limited 1 นะครับผมปี 2015 นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด อุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะครับผม ไฟท้ายขนาดใหญ่นะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผม แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่สปอยเลอร์หลังนะครับผม เพื่อให้เห็นในระยะไกลนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะมีกล้องถอยเนี่ย กล้องถอยหลังซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมแบบนี้มาจากโรงงานนะฮะ นี่เลย พาชมรอบๆตัวรถก่อนนะนี่เห็นไหม สีพิเศษ แม็กลายพิเศษ สวยมากๆนะครับผม ถ้าใครหา รุ่นนี้อยู่ รีบมาจับจองนะครับผม โอเคครับงั้นภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผมกุ๊กจะพามาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นแวะห้องเครื่องนิดนึงก่อนนี่ครับ มาดูความสะอาดของห้องเครื่องก่อนนะ นี่ครับเครื่องสะอาดสะอาดแห้งๆเลยนะครับผมนี่มองช้อนตามกุ๊กเลยนะครับไหนไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะ นี่ห้องเครื่องสะอาดมากๆนะครับผม นี่มองซ้ายขวาได้เลยครับ เครื่องดีไม่มีหลวมครับผมเครื่องแห้งๆเลย นะ เดี๋ยวมาดู body กันบ้างนะครับผม นี่ครับน็อตแก้มซ้ายเป็นไง ใสๆเลยครับไม่มีรอยถลอกเลยนะไม่มีการไขเลยนะ body เดิมๆนะฮะ น็อตฝากระโปรงข้างซ้ายนี่ครับ นี่ฮะขาวเนียนเลยนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยไขเลยนะ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกชิ้นนะฮะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะครับผม น็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับนี่ใสๆเนียนๆเหมือนกันนะฮะ น็อตแก้มขวาก็ นี่ครับสะอาดสะอาดเลยนะฮะ body ด้านหน้าโดยรวมโอเคผ่านเลยนะครับผมคันนี้ปะเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับผมตัว Limited เนี่ยภายในจะเป็นรถ11ที่นั่งนะครับผม แล้วก็เบาะจะเป็นสีพิเศษนะครับจะมีเฉพาะตัวนี้นะครับที่เบาะเป็นสีเทานะ นี่ครับเป็นเบาะหนังสีเทามาจากโรงงานนะครับผม นี่สภาพเบาะสวยๆเลยนะฮะไม่มีรอยถลอกเลยนะ เบาะหนังตึงๆเลยนะฮะ นี่ครับ พวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันนะครับผมควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะครับแบบนี้นะ แล้วพวงมาลัยก็ไม่มีถลอกไม่มีขาดเหมือนกันนะครับผมเจ้าของเขาใช้รักษามากๆเลยนะ มาพร้อมกับตัดด้วยลายไม้ สีเทาเขียวนะครับผม นี่ครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม รุ่นนี้ยังไม่มีประตูไฟฟ้านะเพราะมันเป็นโฉม 13 ถึง 15 นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะ โอเคสตาร์ทเครื่องเดียวติดเลยนะลองระบบแอร์ ตัวนี้ต่อให้เป็นตัว ท็อปก็ยังไม่มี แอร์ระบบดิจิตอลนะจะเป็นระบบบิดแบบนี้นะครับผมแต่หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอมาจากโรงงานนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลัง นะครับแบบนี้เลย แล้วก็มีระบบนำทางนะ นี่ครับ มีระบบนำทางให้นะฮะ แบบนี้ นี่ครับ ที่จุดบุหรี่ช่อง ชาร์จแบตนะครับผม แล้วก็ตัวเสียบ USB AUX ได้หมดนะครับ iPod ได้หมดนะ คอนโซลก็สะอาดสะอาดเลยนะครับผมเนี่ยครับคอนโซลหน้าสะอาดสะอาดเลยนะ แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆใสๆเลย แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 142,180 โลเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับตกปีละ เฉลี่ย ถ้าเฉลี่ยตามอายุรถเนี่ยก็ปีละแค่ 17,500 โลแค่นั้นเองนะครับผม ถือว่าใช้น้อยมากๆนะตกเฉลี่ยวันละวิ่งวันละ48 กิโลไม่ถึง50 โลเลยนะต่อวันนะ เนี่ยฮะ ใช้น้อยมากๆนะครับผม มาพร้อมกระจกมองหลังนะครับแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม นี่เลยปะเดี๋ยวไปดูแถว2กันบ้างนะฮะ แถว2ก็เป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็แถว2เนี่ยก็จะหมุนได้ หมุนกลับได้360องศาเหมือนกันนะครับเฉพาะคู่กลางนะ นะฮะ สภาพเบาะสวยๆเลยนะฮะ นี่หนังไม่มีขาดนะ มีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะพวกนี้ซ่อมแซมได้นะ นี่ครับ นี่แถว3นี่ฮะ เบาะหนังไม่มีขาดนะสภาพหนังดีมากๆนะฮะ เบาะสีพิเศษนะฮะเฉพาะรุ่น limited นะถึงจะเป็นสีเทานะแบบนี้เลย นี่ฮะ สภาพเบาะสวยเลยนะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ดูหลังคา นี่ถ้าซื้อจากลูกค้าโดยตรงก็จะได้หลังคาสวยๆแบบนี้เลยนะเนียนๆแบบนี้นะ เนี่ยฮะ แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมี จอโทรทัศน์นะฮะ บนเพดานให้ด้วยนะฮะ นอกจากจอหน้า นะครับก็จะมีจอบนเพดานให้ด้วยนะแบบนี้นะ ไปเดี๋ยวไปดูแถวหลังกันนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ก็ภายในเป็นสีเทานะเนี่ยครับเป็นเบาะหนังสีเทา นี่ฮะ ภายในกว้างๆเลยนะนี่11ที่นั่งนั่งสบายนะไม่เบียดนะ ไม่อึดอัดเพราะว่าหลังคาเขาสูงอยู่รุ่นนี้นะ มาดู body กันบ้างนะครับผมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะนี่แบบนี้เลยสวยๆเลย หัวน็อตนี่ฝาโปรงท้ายเนียนๆเลยไม่มีการถอดการไขเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่นะ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ครับผม ฝาท้ายสวยๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกันบ้างนะฮะ สำหรับด้านซ้ายนี่ก็เบาะ เนี่ยฮะ มีถลอกบ้างแต่ว่า ไม่มีขาดนะครับผม ตัวนี้ซ่อมแซมได้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยๆเลยรถเพิ่งเข้านะ มาดูส่วนของรางประตูกันบ้างนะนี่ เห็นไหม เม็ดอาร์คเดินเรียงตัวกันสวยงามเลยออกมาจากโรงงานแบบไหนก็ยังอยู่แบบนั้นเดะเลยนะฮะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เพจก็จะอยู่ตรงนี้นะเป็นสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เบาะด้านข้างคนขับก็สภาพดีมากๆนะฮะ แบบนี้เลย แผงประตูสวยๆเลยนะฮะมาแบบนี้เลยเนียนๆลูกตาเลยนะแบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันแล้วนะฮะ ชุดนี้ต้องมี 6-7 พันนะครับผมนี่แบบนี้นะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มลูกค้า เจ้าของคนเก่าเขาติดตั้งมาให้แล้วนะ โอเคครับผมสำหรับภายในเท่านี้ก่อนนะ
เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ H1 2.5 Limited 1 ปี 2015 สีขาว เป็นรุ่นที่ผลิตน้อย 300 คันเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้เนี่ยตั้งราคาไว้เพียงนะครับผม 919,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม ฟังดีๆนะครับผม ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผม รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทครับผม คันนี้ก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม 0985353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม 0985353789 นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะครับผมถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมและเราก็มี H1 ให้เลือกมากกว่า 30 คันนะครับผมและในอนาคตเนี่ยจะเพิ่มสต็อกให้มากถึง 50 คันนะครับผมเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ